สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาอัปเดตหุ้น ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ EP 8 ตอนนี้หุ้นแบงก์ก็บวกมา 3 จุดนะครับ ขึ้นมาที่ 134 นะครับ ส่วนเป็น DW นะครับ DW บวกมา 4 ช่องนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 0.37 ส่วน PTT ก็บวกมา 25 ตังค์นะครับ DW ราคาตอนนี้อยู่ที่ 0.25 นะครับ เดี๋ยวไปดูพอร์ตนะครับ ตอนนี้DW ของแบงก์บวกมา 4,800 DW PTT ก็ลดลงมาเหลือ 5,000 กว่าบาท จากเมื่อวานลบไป 10,000 CKP ก็ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 4.44 ลบที่ 33,000 มาดูกราฟของ KBank นะครับ วันนี้ KBank ก็เปิดกระโดดขึ้นไปอีกแล้วที่ 134 แล้วก็วิ่งขึ้นไปไปชนแนวต้านเดิมนะครับ แนวต้าน 135 แล้วก็วิ่งลงมา ตอนนี้ราคาอยู่เท่าราคาเปิด 134 นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูก่อนตลาดปิดว่าทรงจะเป็นแบบไหนนะครับ ถ้าปิดเป็นแท่งแดงก็อาจจะได้ขายนะครับ ตอนนี้ตลาดก็เริ่มไหลลงมาแล้วนะครับ จากตอนแรกๆก็บวกเป็น 10 จุดเลย ตอนนี้ เหลือแค่ 3 จุดนะครับ บวก 3 จุด หุ้นอื่นๆก็กำลังจะลงแล้ว แต่ KBank ก็ยังขึ้นอยู่บวกมา 3 จุดอยู่ เดี๋ยวผมจะทำการขาย KBank เลยนะครับ บวกมา 0.37 นะ จะขายที่ราคา 37 ตังค์นะครับ ตอนนี้บวกมา 4,800 เดี๋ยวผมจะทำการขายเลย วันหนึ่งหาเงินได้ 4,800 นี่ก็สุดยอดแล้วนะครับ ได้น้อยดีกว่าไม่ได้นะครับ ดีกว่าขาดทุนนะครับ เดี๋ยวทำการขายเลยนะครับ เพราะตลาดก็กำลังจะลงแล้ว ทรงมันไม่ดีแล้ว จำนวนหุ้น 250,000ผมจะขายที่ราคา 37 ตังค์นะครับ โอเค เดี๋ยวผมทำการขายเลยครับ เรียบร้อยครับ บวกมา 4,700 นะครับ โดนหักไอ้ค่าคอมไปอีก ส่วนตัวอื่นก็เริ่มลบและตลาดจะลงแล้ว ก็ถือไปก่อนครับ มันยังไม่ถึง stop loss ก็อย่าไปกลัวครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ